สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง ตอนนี้บรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับผมอยู่บ้าน พ่อเดือนนะครับพี่น้องครับจะมาตำเล่าขำโค้งนะครับพี่น้องครับ วันพุธเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ พ่อเดือนขึ้นศาลใหม่ จุดธูป ครบ ตายายครับพี่น้องครับ โอ้ยผมไปตามกันครับพี่น้องครับ
เป็นวันพระน้ำมันก็เลยได้เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเพิ่น
โอ้
กล่องตรงไหนล่ะหันทางไหนมันไป
แจงบ่
สวัสดีครับพ่อเดือนครับ
ครับสวัสดีเนาะ
โอ้ยได้ยินข่าวว่าพ่อเดือน
ที่ที่นี่วิถีชาวบ้านเนาะผมทั้ง
ว่าพ่อเดือนขึ้นขึ้นศาลใหม่ขึ้นศาลตายาย
เออ เออก็ตามตายายก็เลย
เออ เป็นจังไดไปไงมาจังไดจึงได้ตั้งศอกตักศาลขึ้นมาใหม่
ก็คิด เคยเคยคิดไว้ด้วยและล่ะก็ว่าพ่อแม่เพิ่นก็บ่มีหม่องอยู่หม่องเศร้าเนาะผู้หรือว่าพุ่ม
ครับ
ให้พุ่มหน้าพุ่มหัวพุ่มสวนนี่ล่ะแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรเพิ่น
ครับ
ก็เพิ่นบ่มีหม่องอยู่หม่องเศร้าก็เลยได้ยกศาลน้อยๆให้เพิ่นพอได้พักได้เศร้าห่มเศร้าแดดไปนะ
ครับ
เออเพื่อให้เพิ่นดูแลกินอยู่ปกปักรักษาลูกเต้าหลานอยู่ ในเฮือนในซ่านหรือว่า ให้โชคให้ลาภไปสั่นละขอเพิ่งบารมีเพิ่นให้เพิ่นดูแลอยู่นี่ล่ะ
ครับ
ก็มันจะได้ศาลตั้งให้เพิ่นพอได้พักได้เศร้าว่าเพิ่นบ่มีหม่องอยู่หม่องเศร้า
ให้เลิกงานยามดีเนาะ
เลยงามยามดีมื้อนี้เป็นวันพระก็เลย
เพราะว่าเพิ่นก็ให้โชคมาหลายหลายหลายงวดอยู่
เพิ่นก็ไปขออยู่วัดก็เพิ่นก็ให้โชคมันถึงมาหลายงวดแล้ว
ครับ
ก็เลยว่าอยู่วัดมันก็บางเทื่อก็ลูกหลานก็ได้ไปแน่บ่แน่ก็เลยให้เพิ่นไปอยู่นี่ว่าให้มันขึ้นอยู่ดูแลอยู่นี่ล่ะเด็ก
ครับ
มีอยู่มีกินก็จะได้เอามาให้อยู่ให้กิน เพื่อจะได้โชคลาภให้ว่าว่าเพิ่นสิสงสารเมตตาลูกเต้าหลานดูแล
ครับผม
มันนี่ก็เลยได้คิด
ครับผม
เมื่อคืนฝันเห็นเราอยู่
เออเป็นจังไดนะครับ
ฝันเห็นยายเมื่อคืนนี่ว่าเพิ่นมาหา ยาย
อืมก่อนก่อนหนึ่งก่อนขึ้นสียกศาล
เมื่อคืนนี่แหละเออเมื่อคืนนี่แหละเมื่อเช้าก็เลยได้มาขึ้นศาลน่ะ
เอาว่าจังไดนะครับความฝัน
กุมพันเพิ่นว่าเพิ่นมาหาน่ะเพิ่นจักเพิ่นให้หยังก็ มันก็จำบ่ได้เมื่อคืนนี่แต่ว่าเห็นหน้าเพิ่นเลยล่ะเห็นหน้า
โอ้
ยายเลยนะ เพราะว่ายายนี่เห็นแต่ยายแต่ว่า ตาบ่เห็นเห็นแต่ยาย บัดนี้เพิ่นแต่เมื่อคืนน่ะฝันว่า เห็นยายนี่ล่ะมาหาก็เลยว่าเออดีละมื้อนี้จะได้ยกศาลให้เราคิดไว้แต่เมื่อวานแล้วว่า
อืม
จะได้กับมื้ออื่นก็สิ ขึ้นศาลให้อยู่ดอกว่า
ครับ
ซื้อสิ่งซื้อของมาไว้หลายมื้อละ
อื ม
ก็เลยได้โอกาสมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันอังคารก็เป็นวันพระนำล่ะ
วันโอ้วันพระใหญ่บ่
วันพระใหญ่มื้อนี้เนาะก็เลยขึ้นศาลให้เพิ่นว่าให้เพิ่นมาดูแลปกปักรักษา
อ๋อ
ให้โชคลาภลูกเต้าหลานนั่นล่ะ
ครับ ครับผม
ก็เลยได้ทำพิธี
ให้เพิ่นมีหม้องอยู่หม้องเซา
เออให้เพิ่นมีหม่องหลบฝนหลบแดดแน่ว่ามีหม่องพักหม่องอาศัย
ครับ
อืมแล้วก็บ่มีเงินมีซ่านอยู่ก็ยกให้เราอยู่ได้ดูแลไป ช่วย
ครับ
ลูกเต้าหลานให้ได้อยู่ได้กิน ก็เลยไปตั้งมานี่ละ
ครับผม
แต่ว่าขอโชคลาภนะเพิ่นนำละนั่น
พอเดือนมีเป็นเป็นขอโชคแนวทาง
พ่อน้องแม่ ว่าจะไปเล่ามืออื่นดิ
ไปข้ามโค้งบ่
ข้ามโค้งยี่สิบเก้านี่เนาะยี่สิบเก้ามกรานี่มืออื่น
อืมข้ามโค้งยี่สิบเก้าเนาะ แต่เมื่อเอ่อ วันที่ยี่สิบเจ็ดผ่านไปตัวหนึ่ง
ยี่สิบเจ็ดรุดไปตัวหนึ่งยังว่านั่นล่ะก็ยัง
ผ่านไปแต้มหนึ่งเนาะ เอ่อให้หนึ่งสี่
ในหนึ่งสี่มันออกสองสี่ไป
สองสี่ผ่านไปแต้มหนึ่งพี่น้อง
เสียดายอยู่แล้วเนาะ
โอ้ยเสียดายหลาย
แต่ว่าเป็นหยังนี่ละปู่ย่าหรือว่าเพิ่นสิให้อยู่ดอกตายายนี่ศาลตายายนี่เพิ่นสิให้อยู่ดอกมื้อนี่
อืม
เพราะว่าเพิ่นให้แล้วนะก็มัน
โอ้หมายถึงว่าพอเดือนนี่ ขอเพิ่นตั้งแต่เช้าแล้ว
ขอแต่เช้าแล้ว
อื
บอกขอ
ม
ขอไปเล่ามื้ออื่นนี่นั่นข้ามโค้งมื้ออื่นนี่
โอ้ขอข้ามโค้งสองทุ่มครึ่งเนาะพอพอเดือนเนาะ
สองทุ่มครึ่งมื้ออื่นนี่จังไดก็
ครับ
ลองๆเบิ่งอีกนี่เด้อจัก
พอพอเดือนได้
เทื่อ
จุดธูปมงคลจุดธูปเสียงไทาย
เอออยู่แต่อยู่นี่แต่จุดธูปเสี่ยงทายนะขอบารมีพ่อแม่ล่ะปู่ย่าเพิ่นดลบันดาลให้แน่เด้อโชคลาภแล้วก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขว่าเพิ่น
ครับ ครับ
ดูแลลูกเต้าหลาน ต่อไปก็มี
อืม
มหาปู่ย่านี่ล่ะต่อไปนี่ต่อไปนี่ก็แนวทางหรือว่าอีหยังก็สิมาขอน้ำปูน้ำยาอยู่นี่นี่ละ
เนาะ แม่น ครับ
มาขอน้ำแม่นี่ละ
ครับผม
เออเพิ่นก็สิเมตตาประทานพรโชคลาภให้อยู่ว่าคิดว่า
เอาพี่น้องตามไปเบิ่ง
ก็ลองๆเบิ่งแน่มืออื่นนี่เพราะว่าเป็นครั้งแรกนำแล้วก็เพิ่งขึ้นศาลให้เราเฮ็ด
ครับ ขึ้นศาลใหม่
เฮ็ดศาลน้อยให้เราอยู่เฮ็ดเฮือนน้อยนะบอกง่ายๆ
ขึ้นศาลตายายใหม่ ครับผม ครับพี่น้องครับ หลังจากพ่อเดือนนะครับพี่น้อง ขึ้นศาลใหม่ศาลตายาย นะครับพี่น้องครับ ซึ่งเป็นวันพระใหญ่ นะครับ แล้วพ่อเดือนก็ขอจุดธูปมงคลจุดธูปเสี่ยงทายนะครับพี่น้องครับได้ สามแปดหกครับพี่น้อง สามแปดหก เป็นการขึ้นศาลใหม่ครับพี่น้องครับ โอ้เลขชัดเจนดีครับ สามแปดหกเด้อพี่น้องเด้อ ไปตามเล่าคำควงมือเด้อพี่น้อง ยี่สิบเก้าสองทุ่มครึ่ง อ่าครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้พ่อเดือนเขียนให้ครับพี่น้องครับ
เขียนเลยเนาะเพราะว่า
เนี่ยครับเขียนให้
ขอน้ำปูญาก็ได้
พอพ่อเดือนจุดธูปมงคลเสียงไทาย
สามแปดหก สามแปดหกก็ตัดเอา
สามแปด
เอาเอาสามแปด
เนี่ย
สามแปด
พ่อต้องกลับให้เพิ่นดอก
แต่ว่า ซื้อสองแปดไปแน่เพราะว่าฝันว่าเลขเล่านั่น
สองแปดไว้ไว้ตรงตรงกลาง
เพราะว่าเพิ่นว่ามันบ่ออกวันที่ยี่สิบเจ็ดเพิ่นว่ามันจะไปออกวันที่ยี่สิบแปดเพิ่นว่า
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอ แปดหกครับ
แล้วก็
เดี๋ยว
แปดหก
จะบอกความฝันพ่อเดือนอีกรอบหนึ่ง
เนาะ แปดหกต้องกลับเนาะ
บ่ต้องกลับเดี๋ยวให้เพิ่นกลับเองครับ
ตัวนี้เอาตัวนี้บ่
ครับบ่เป็นหยังครับ
เนาะ
สามสามสามหกอีกตัวหนึ่ง
เออครับมันตัวนึงเออ นี่ล่ะ ค่อยสรุปเนาะ
ครับ
เออ เอาละ
ให้พ่อเดือนเว้าความฝัน อีกนะครับพ่อเดือนครับ
ความฝันเมื่อคืนนะก่อนจะได้มาขึ้นศาลเนี่ยก็ฝันเห็นตายาย
ครับ
ตายายอยู่เห็นหน้าตาแบบได้วอกันพุ่นละ
ครับ
ก็คิดแต่คืนแล้วล่ะว่ามื้อเช้าจะได้ก็สิ ขึ้นศาลอยู่ดอกเพราะว่าได้ซื้อของมาหลายมื้อแล้วเนาะ
ครับ
ก็เลยว่าจะขึ้นให้เพิ่นได้ เชิญเพิ่นขึ้นมาอยู่มาพักมาเช่าอยู่นี่
ครับ
เออให้ดูแลลูกหลานอยู่ในเฮือนในซ่านหรือว่าในหัวในสวน ให้เพิ่นพักอาศัยอยู่นี่ล่ะเพราะว่ามันบ่มีหม่องอยู่หม่องเช่าแล้วก็ได้เช่าแดดเช่าฝนไปวะ
ครับ
เออเพื่อว่าลูกหลานได้มีแนวอยู่แนวกินจะได้มาส่งข้าวส่งน้ำใกล้ๆนะ
ครับ
บางเทื่ออยู่วัดอยู่ว่าบางเทื่อก็ไปบ่ฮอดบางเทื่อก็มีโอกาสก็ได้ไปบ่มีก็บางเทื่อก็บ่ได้ไปจังซี่นะ ก็เลยให้เพิ่นมาอยู่นี่เชิญเพิ่นทั้งพ่อแม่ปู่ย่าตายายนั่นล่ะ
ที่ฝัน มันตุ่มโฮมอยู่นี่เนาะ
มาตุ่มโฮมอยู่นี่ปกปักรักษาอยู่นี่เออช่วยกันเบิ่ง
ซอยกัน
อืมลูกเต้าหลานให้อยู่ดีมีแห้งให้ บางเทื่อก็ให้โชคให้ชัยลูกหลานเนี่ย
แล้วพอเดือน ที่ว่ายังสองแปดยังตอนนั้นนะ
สองแปดนั่นคือนั่นฝันว่า มีคนเว่าคนคนเฒ่าเว่าว่า เลขเล่ามันบ่ได้ออกดอกวันที่ยี่สิบเจ็ดเพิ่นว่า
ครับ
มันสิไปออกวันที่ยี่สิบแปดเพิ่นว่า
นั่น
ก็มันนั่นก็เลยว่าหรือว่ามันสิ มันสิออกสองแปดบ่คิดว่านะในใจ
อืมสองแปด
เพราะว่ามื้อนั้นมื้อนั้นมัน วันที่ยี่สิบเจ็ดนั่น
ครับ
เพิ่นว่าเลขเล่ามันบ่ออกเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เพิ่นว่ามันสิไปออกวันที่ยี่สิบแปดพุ่นเพิ่นว่า
อื ม
ผมตื่นขึ้นมาเอ้าเดี๋ยวไป คือจังหวะซั่นเนาะว่า เลขเล่ามันก็สิออกวันที่ยี่สิบเจ็ดอยู่แล้วว่าเพิ่นว่ามันบ่ออกเพิ่นว่า ไปออกที่ยี่สิบแปดผมก็เลยว่าอย่าหรือมันจะออกสองแปดบ่ ความฝันได้นี่
อืม ครับผม
เออก็เลยว่าเออก็ลองลองเบิ่งแน่สองแปดสัก
ครับ
ห้าบาทสิบบาทไป ก็ลงเบิ่งนี่แหละเลขตายายนี่แหละ
น้องครับให้พ่อเดือน
พี่น้องเอฟ ซี เด้อ
สรุปตำลาวข้ามโขงครับพี่น้องครับ
ที่ผิดที่ถูกก็
หลังจากขึ้นศาลใหม่
เออหลังจากขึ้นศาลใหม่ลางเทื่อปู่ย่าเพิ่นให้ตรงๆก็บ่บ่แน่เนาะ
ครับ
เออก็คือสามแปดหก จุดธูปได้
ครับ
ลูกเสียงไทายลูกเสียงขอโชคนำตายายละ ก็ตัดหอยสามแปด สองแปดนี่ก็คือเลขความฝันฝันว่าเลขมันบ่ออกดอกวันที่ยี่สิบเจ็ดมันว่ามันจะมาออกวันที่ยี่สิบแปดมันว่า
ครับ
ผมก็เลยว่า ก็ลองลองเบิ้งก็ได้ก็แปดหกตัดให้ แล้วก็ สามหกเนาะก็ถือว่าที่ตัดให้หมดทุกเลขแล้ว
ก็คือว่าหกนี่เป็นเก้าเนาะ
เลขที่อยู่ก็ว่าก็ไปกลับ เนาะแต่กลับก็คือ
แปดเก้าได้บ่
แปดแปดเก้า หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
ตัวเดียวกันขันบ่เพราะว่ามันเคยตีลังกานะมันเคยกลับหัวขึ้นนะหกนี่
แม่น
มันก็ มีโอกาสได้คือกันแปดเก้า เพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะ
ก็แปดเก้าสามเก้าเก้าสามเนาะ
ครับนี่แหละอยู่อยู่ประมาณนี้เลย
ครับตัวถือว่าเป็นตัวกัน
แต่ว่ามันก็หลายหางคือว่าแล้วนี่คนบอกไปเนาะ
แม่นครับ
แต่ก็แล้วแต่ เอฟ ซี มักตัวใดก็ ตัดซื้อเอาเลือกซื้อเอาเนาะ
ครับผม
อืมผมก็บ่ได้
เอาให้พ่อเดือนให้พ่อ เอฟ ซี นะครับพี่น้อง
เดี๋ยวก็ขอสวัสดีเนาะ ที่นี่เอ้วิถีชาวบ้านเนาะที่ได้มาหรือว่า
ครับวิธีเรียบง่าย
วิธีเรียบง่ายเนาะเออสองช่อง
ครับ
เมื่อนี้ก็ได้มาติดตามแนวทางหรือว่าตัวเลข เสี่ยงโชคในวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ข้ามโขงฝั่งลาว ก็ขอ บุญญาบารมีหรือว่าบุญคุณของปู่ย่าตายายหรือว่าเจ้าที่
ครับ
เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่บริเวณนี้ก็ดีขอจง ดลบันดาลเด้อนำไป ให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเพิ่นได้รับโชครับชัยในมื้ออื่นวันที่ยี่สิบเก้า
ครับ
มกราคมนี้ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่ติดตามช่องวิถีชาวบ้านแล้วก็วิธีเรียบง่าย วิธีเรียบเรียบง่ายเนาะก็
ครับ
ขอให้เพิ่นได้รับโชครับชัยให้เพิ่นปังปังเฮงๆ ให้เพิ่นถือหวยรวยเบอร์เด้อในมื้ออื่นวันที่ยี่สิบเก้ามกรานี่เป็น ข้ามโค้งไปฟังเล่าเนาะลาวพัฒนา
ครับ
ลาวสองทุ่มครึ่ง ก็ถือว่าขอบารมีปู่ย่าหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้ จงเปิดโชคเปิดดวงให้เอฟ
ครับ
ซี เพิ่นได้รับโชครับชัยในมื้ออื่นก็ขอให้ปังปังเฮงเฮง ขอให้มีชื่อมีเสียงขอบุญญาบารมีจง
สาธุสาธุ สาธุสาธุ
ดลบันดาลสาธุสาธุให้ เอฟ ซี โชคโชคมันหมานทุกผู้ทุกคน
ครับ ก็ขอขอบคุณพ่อเดือนเนาะที่มาให้แนวทางครับ
ครับ
เอฟ ซี นะครับพี่น้องครับ ที่นี่วิถีชาวบ้านก็ขอบคุณพ่อเดือนหลายๆและขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งเขามาติดตามเขามากดไลค์กดแชร์ให้ขอให้พี่น้องเฮงปังๆไว้ในกันสามตัวตรงๆสาธ
ครับ ผิดสิถูกก็จะว่ากันเนาะจะได้ก็ถือว่าเป็นแนวทางตัวเลข
ุ